สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำรายการลองสุ่ม EP ที่ 4 ครับผม โอ้โห
พังหมดเลยอ่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้พี่โอมฟันไปเฉาะในกล่องด้วย
โอ้ย
จะบอกให้
นี่ฟันช้อนนี่เหรอ
เฮ้ยห้ามดูด้วย
เราโอเค
อ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่โอมพังกล่องทำไมเพราะว่ามีคอมเมนต์มาบอกว่าเราแกะกล่องไม่ถึง100 กล่อง
โอ้ย
เราก็เลยทำอย่างนี้เลยเราจะมานับให้ดูว่า100 กล่องจริงๆครับผม
มา
จะบอกว่ากล่องนี้คือกล่องละ10 บาทนะผมเราซื้อมา100 กล่องก็ตกอยู่1,000 บาทนะผมมาดูว่าเราจะคุ้มไหมมา
ค่ะ
นับเลย 1
นับ 1
2 3 4
3 4 5
6 7 8
6 8 6 9 9
8 10
10
6 9 แล้ว80
9 8 10 8 10
100 กล่องพอดีครับผม อันนี้ก็คือนับ4 คนด้วยกันนับก็ดูสิครับว่าเยอะขนาดไหนก็เพื่อทุกคนนะครับผม EP 4ก็ยังไม่เจ็บเจ็บก็ยังไม่จำจำก็ยังมาแกะต่ออีกครับผม
ใช่เอามาไว้ข้างหลังก่อน
เรามาลุ้นกันว่ามันจะซ้ำกันหรือเปล่าครับผม ก่อนจะไปดูกดไลค์กด subscribe เราก่อนนะครับผมเพราะว่าเราลงทุนมหาศาลมากอยู่แล้วนะครับผมแกะนะครับผม
มา
กล่องที่1
เอากล่องพังก่อน
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะกล่องแรก10 บาทได้3 ชิ้นยังไงก็คุ้ม
อุ้ยคุ้มจริงชิ้นละ3 บาทโชว์เลยค่ะโชว์
เขาเรียกว่าแป้งโดจ้ะ
เม็ด
ถึงแม้ว่าจะโตแล้วก็
ไม่อยากจะบอกเท่ เฮ้ย อะไร
อะไร
เขาไม่เหมือนใครเลย
จริงเหรอ
ดู
มา
หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห อันนี้คือใส่แล้วจะร้องเพลงได้เลย
อันนี้ ยังไงใส่
ลองดูนะ
ลอง
ต้องเคยเห็นฉันไหม ฉันตัวใหญ่ไม่เบา มีจมูกยาว
ที่เรียกว่า
นี่
งวง
เกี่ยวไตงวงเรียกว่างา
พอแล้ว มีหูมีตาหางเงา
ขี้ก็
ไม่น่าเชื่ออะไร
อ่ะ 3 2 1
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
โอ้ย เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
โอ้ยเดี๋ยว
จริงหาละ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา อ่ะถัดมานะ พอ
มีหูมีตา
เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้โดเรมอน
เฮ้ยจี้ติด เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่
จริงเหรอ
โอ้ อะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันกระโปรงใสอะไร
ไม่ใช่
อันนี้บอกตรงบอกตรงเศษผ้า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 
เฮ้ยไม่เหมือนใคร
เอามา
มันสวยมากทุกคนดูนี่เฮ้ยมันเป็นมินเนี่ยนทุกคน
เฮ้ย
อุ้ยมันเป็นสามมิติด้วยนะเฮ้ยมันเป็นสามมิติ
อะไรวะ
สามมิติ
มาแล้วใครก่อน
ยังไง
ที่ร้องเพลงนะ
โอ๊ยทำไมไม่ร้องแล้วเจ็บคอ
ไม่บอก
นี่ไงไม่ซ้ำได้ดินสอ
ที่ติดตู้เย็น
เออเห็นไหมไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้
ที่ฝาเหลือง
จะบอกว่า
อะไรคะ
มีของเฉพาะ
จริงเหรอ
ปกติมันจะมีกางเกงในอันนี้กระโปรงใน
นะแล้วก็เขาก่อนได้เหมือนกันเลยคนละสี
กระโปรงใน
อะไรคะ
ได้ร้องเพลงอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยขอ
ไม่ซ้ำ
วิบวับวิบวับ
ยังไง
เพชร
เฮ้ยทองทองทอง
ได้ทอง
เฮ้ยยอดเก้า วิของแท้
หลายคนอาจจะสงสัยว่านี่คือกำไรหรือเปล่า ไม่ใช่
ขาดทุนเหรอ
คือ
นักบัญชีจะรู้
มันคือแหวนของยักษ์ครับผม
ย้อนภาพไป
เบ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 
เบเบส ของจริง นี่เด็กผู้ชายเขาจะเคยเล่นอะไรอย่างงี้ตอนเด็ก
นี่ไม่ได้ไม่ได้คนละเบอร์หักแล้ว
จบข่าว
ทุกคนดูนี่ก่อนเฮ้ยอันนี้คือกางเกง
เลกกิ้ง
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยมีประโยชน์นะเนี่ยมีประโยชน์เฮ้ยอันนี้ดี
ใส่
ฝั่งพี่บอล
นี่แฟชั่น
แฟชั่นอะไรเนี่ย
<laughs>
เหมือน อันนี้จะไม่หนาจัง ใหญ่มากอย่าบอกนะเสื้อเหรอเฮ้ยอะไรอะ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 
เฮ้ย
เฮ้ยรู้แล้ว อะไร
หมอนปอกหมอนข้างเหรอ
เออ
เฮ้ย
ไง ถุงเปล่า
ถุงเปล่า
เปิดแบบแจ็คแป๊บโฮ
โอ๊ย
โอ้ยพังพัง
โอ๊ยพัง
เฮ้ย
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 อะไร
เบเบนมาอีกแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักอีกแล้ว
เอาให้เด็กเอาให้เด็ก
อะไรกัน
สีส้มเฮ้ย เฮ้ย นี่ได้ทองนี่เราได้ทองมา3 อันแล้ว
อีกแล้วเหรอ
รวย
ทุกคนคือแบบรอบนี้คุ้มอ่ะได้ทองอ่ะ
คุ้ม คือพี่โอมบอกว่าของมันคุ้มมาก
นี่
เฮ้ย
ใครใส่
เหมือนกันเด้เอาไปเอาไป
ซ้อนสอง
เฮ้ยนี่เราได้ดอลลี่ด้วย
เฮ้ยนี่
อะไรอ่ะ
อะไร
5 บาทอีกแล้ว
ปอกหมอน
ไม่จะได้เป็นคู่กัน
หมอนข้างไม่มีเอาปอกหมอนไปก่อน
เบเบดมือสาม
นี่เขาเรียกว่าซ้อนสองแต่ถ้าอีกอันนึงไม่ได้นะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ซ้อนสาม
เดี๋ยวตำรวจจับ
โดนจับ
โดนจับ
มีอะไรแตกต่างคะ
ไม่เหมือน
อะไร
ยังไง
นี่เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไร คืออะไร
ทุกคนในนี้มีอะไรบางอย่างครับผมเรามาดูกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
แหวนทองใช่ปะ
ทุกคน
แหวนทองใช่ปะ
ดูพร้อมกันนะ
อะไร จะเปิดทางนี้สิ
จะใส่มาทำไมเหมือนกัน
โอ๊ย
อันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน
จริงเหรอ
ว่ามา
ดูเลยนะอันนี้อาจจะเหมือน
ไหน
อันนี้
แล้วบอกไม่เหมือนหรือไม่เหมือน
ก็อาจจะเหมือนแต่อันนี้ไม่เหมือนแน่นอน
แต่ เฮ้ย
ได้เงิน
5 บาท ว้าวสุดยอด
อันนี้ของจริงนะ
ถามจริง
เฮ้ยอันนี้เงินจริง
นี่ของจริงนะนี่ของจริงนะว่าไป
เนี่ย5 บาท
เหมือนเราจะดีใจภูมิใจมาก
อุ้ย โอ้ยได้ทั้งเงินได้ทั้งทองรอบเนี้ยคือแบบรวยอ่ะ
ยอด
คุ้มบอกเลยคุ้มลองเดาดูว่าในนี้คืออะไร
โอ้ เรา ROV
กล่องเปล่ามันแบบ
หรือว่าแบงค์ปลอม
โอ้ย แตกนี่หรือว่าแบงค์พัน
ROV ROV ไอ้
ใครบอกไม่เหมือนใครเลย
ได้แล้ว
อะไร
แน่ใหม่ด้วยเมื่อกี้อันเก่า
ดูดิได้แต่อันเนี้ย
น่าจะเป็นคอลเลคชันฮีโร่อะ
หยิบแล้ว
ได้เหมือนกันอีกแล้ว
ดีเนาะเราไปใส่ซ้อนเวลาเราถ่าย
เริ่มท้อ
ทุกคนพี่โอมเจออะไรบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่มาก
อะไร
ยังไง
ยังไงบอกมา มันเหมือน
บอกหมอนไง
หมดแล้วทุกคน
ไม่มีอะไรเลยนอกจาก
เงินและเธอจะชอบไหม เมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมคะเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมคะ
มาอย่าง
พอ
เดี๋ยวจริงเหรอถามจริงนี่เราแต่งตัวอะไรกัน
มันตัวอะไรเนี่ยมันก็ได้ฟังเพลงไปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วรู้สึกว่าคุ้มไหมกับของที่ได้
คุ้มไหม
ถามว่า ก็ไม่มีอะไรจะนอกจากเงินแล้วก็จากน้องเลยนะครับผมจะชอบไหม
ก็คุ้มอยู่นะได้ทองอ่ะทุกคนดูดิเราได้กี่อันอ่ะ
ก็ดูสิครับได้ทั้งเงินได้ทั้งทอง
ได้ ของเสื้อผ้า accessory
เสื้อผ้า โอ้โหของเล่น
เนี่ย คอลเลคชันปานิ
ของเล่น
แว่นตา
โม
เยอะมากได้ของคุ้มมากครับผมก็ไปซื้อเอานะครับแบบแต่ละกล่องไม่ซ้ำกันอยู่แล้วเป็นลุ้นเอาเองว่าจะได้อะไร
จริง ไม่ซ้ำเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปขายทองกันนะครับผมก็รวย
นะ ช่วงนี้ทองขึ้นพอดีเลยอ่ะ
โอเคฝากไปขายด้วย
ดู
โอ้
นะโอ้
โอ้ ก็รวยเด็กครับผม
ยชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถ้าอยากให้มี EP ที่ 5 ก็บอกกันมาว่าอยากให้ทำแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้ครับผม
คอมเมนต์มา